โอเคครับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมคุณกรณ์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาทำไปเปิดวาร์ปทั้งหมดนะครับ ของ Pocket Mirror กันนะครับผม วาร์ปทั้งหมดก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และก็ 15 นั่นเองนะครับ 15 ที่ที่เราจะพาทำทั้งหมดไม่รวมอีเวนต์นะครับ อีเวนต์นี่สามารถไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ยังไงก็ปั่นวิวให้ผมหน่อยนะ <laughs> โอเคครับ ก็ 15 ที่ที่ผมจะพาไปทำแต่อย่างแรกผมจะพาไปซื้อกระจก Pocket Mirror กันก่อนเลย Pocket Mirror คืออะไร คือไอเทมที่เราสามารถวาร์ปไปที่ไหนก็ได้นะครับ ที่เราสามารถ เคยไปแล้วหรือว่าเปิดกระจกแล้วนะครับ ก็คือถ้าเราไปเปิดกระจกแล้วเราก็สามารถไปวาร์ปที่กระจกที่เราไปเปิดได้นะครับ โอเคงั้น เราจะพาไปซื้อ Pocket Mirror กันก่อนเลยนะครับ วิธีไปนะครับ ผู้เล่นใหม่ก็เดี๋ยวดู Material หรือว่าอุปกรณ์ เขาเรียกว่านะ ของ craft แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกด้วยว่าหาจากไหนอะไรจากไหนเนาะโอเคงั้นเมื่อเรามาที่จุดเกิดแรกนะครับ ให้เรามาตรงนี้เนาะจะมีทางขึ้นตรงบิ๊กเบย์นะครับ ผมอะชอบเหลือเกินไอ้ตรงบิ๊กเบย์เนี่ย เพราะมัน ทำอะไรง่ายครับมอนมันเยอะเนาะ ปึ๊บ วิว แล้วก็ขึ้นไปฮะจริงๆไม่ต้องขึ้นนะก็เดินลงมานะครับ ตรงนี้จะเป็นบอสนะฮะเนี่ยเรือตรงนี้เนาะเรือปาง แต่ข้างบนตรงนี้จะเป็นเคนกายนะครับ ก็อย่าลืมไปตีด้วยนะครับ มือใหม่ครับไม่ไหวจริงๆก็ ลองไป ฟาร์มเวลให้ตันไม่ก็หาของดีๆนะครับ ไม่ก็หาพวกของแท้งสักชิ้น2ชิ้น ก็น่าจะไหวแล้ว ไม่ได้ยากมากหรือว่าไปดูคลิปที่ตีเคนกายแบบโกงๆก็ได้นะครับ โอเค แล้วเรา ขึ้นเลย โอเค ขึ้นตรงข้างบนตรงนี้ได้เลยนะครับจะถือไฟก่อนจะสว่าง โอเค ก็ขึ้นตรงนี้มาเรื่อยๆฮะเราจะเจอกับ นกที่ผมชอบล้อมันนะครับคือนกแดงไอ้ Red Bird นะฮะนี่นะเจ้านกตัวนี้แล้วก็กดคุยกับมันเลยนะฮะมันก็จะพาเราวาร์ป เดี๋ยวรอมันพามันอุ้ยอ้ายเนาะ โอเค หลังจากที่มาเกาะท้องฟ้านะครับหรือ Coast City เนี่ยนะให้เรามาตรงนี้นะครับมาเปิดกระจกก่อนเลย Use Mirror นะฮะ ก็เราจะได้กระจกมานะครับก็เราจะได้ที่ Coast City มานะครับก็เหมือนเปิดจุดนั่นเองนะครับแล้วก็วิธีไปซื้อนะครับก็ อย่าลืมไปดูคลิปเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอ้ตรงนี้นะครับ หนังกระติกเนี่ย คือถ้าผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีกระจกคือเราต้องทำ quest กับมันนะครับก็อย่าลืมไปดูคลิปที่สอนวิธีทำ glider นะครับอันนี้คือจะบอกไว้หมดแล้ว คือคลิปนี้อาจจะทำอะไรสั้นๆอาจจะไม่ได้ละเอียดมากที่แบบเจาะลึกแต่ละ quest นะครับแต่สามารถไปดูคลิปเก่าที่ผมสอนได้นะฮะก็คือเราจะได้ quest มาเราก็สามารถไปทำนู่นนะฮะลง dungeon battleground เนาะ ของไอ้นั่นแหละ dungeon ของเกาะท้องฟ้าก็ฟาร์มเงินดีในระดับหนึ่งนะครับแต่อยากรวยไปฟาร์มไปมันมีจุดฟาร์มอยู่บนพ่อมดแม่มดเนาะโอเคแล้วก็ warp มาเลยฮะกดดีดมาเลยเนาะแล้วก็มา Skywing นะครับ ก็ของขายมาอยู่ตรงเกาะนี้แต่ถ้าเรายังไม่มี glider นะครับให้เราเดินตามเลาะทางปกติเลย ระวังไอ้ตัวเขียวนะมันน่ารำคาญนะ มันจะยิงเรานะ ก็ให้เราเลี่ยงมันเนาะ โอเค โอ้ยร่วงอุ้ยโอ้โหเกือบ ดีนะบิวนี้มัน ability จัดเลยนะกระโดดหลายต่อ นี่ฮะให้เราก็เดินเลี่ยงมานะถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็สู้มันเลย ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เรามี glider ก่อนเนาะ นี่ฮะถ้ามี glider ปุ๊บ เนี่ยตรงเนี้ยคือจะเป็นทางไปเนาะเป็นทางไปตรงข้างหน้าครับเป็นเกาะตีบอสนะฮะ แล้วก็ให้เรา อุ้ยโอ้โหผมร่วงงั้นเดี๋ยวผม ตัดไปตอนที่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า แป๊บนึง โอเคร่วง ก็ถ้าคุณมี glider นะครับก็ ให้มา แป๊บนึงเนาะ ก็ถ้ามี glider แล้วนะครับสำหรับคนที่ มี glider ก็สามารถ กระโดดไปได้นะครับ แล้วก็ ไม่ถึงอ่ะ โอเคถึง แล้วก็มาซื้อตรงนี้ครับผมชื่อมิล่านะครับ เนาะก็ นี่ฮะเราจะมีนี่ฮะ Pocket Mirror นะครับราคาอยู่ที่500กับเพชร10เม็ดนะครับเพชรนี่เราต้องไป craft pickaxe เนาะเพชรนี่ผมไม่แน่ใจแล้วว่าไปขุดแร่ตรงไหน แต่ เดี๋ยวผมจะทิ้งใต้ description แล้วกันผมก็ไม่ได้สายขุดแร่นานแล้วนะอันนี้ก็เพิ่งกลับมาทำคลิปด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับว่าขุดที่ไหนเนาะก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ ใครที่อยากทำนะครับก็เงิน500แม่แต่ยากที่สุดคือเพชรเนาะ เพชรใช้1อันใช่ไหมแล้วก็แค่นี้ครับก็จะได้มาเป็น Pocket Mirror โอเคงั้นไปดูจุดที่2กันเลยนะครับเอาจุดที่2ก็ใกล้เนาะโอเค จุดที่2คือจุด อีลิกบาเทเล็กนะครับที่ผมชอบไปเนาะ คือเป็นที่โคตรดี ผมก็ลืม buff ให้ตัวเองด้วย นี่ครับให้เราเดินตามผมมาเลยเนาะเดินตามตรงมาก็ได้ครับหรือว่าจะเดินทางนี้ก็ได้นะเข้าในป่า แต่ผมจะไปทางลัด ก็เดินมานะครับไม่อยู่ตรงขอบๆเนี่ยถ้าเราเดินมา เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็น swamp เนาะ ปึ๊บปึ๊บ เราจะเจอ นี่ฮะอีลิกบาเทเล็ก จริงๆเดินมาตรงขอบก็ดีแล้วนะไอ้ตรงป่ากะกี้ฮะ forest นะแล้วก็เข้าไปตรงหลืบนี้เลย นี่ฮะ หลืบนี้เนาะ นี่ครับแล้วก็มาเปิดกระจกได้เลย โอเคเปิดต้องเปิดด้วยนะกดคุยกับมันนะครับ โอเคถ้าไม่เปิดเราจะ ไม่ได้กระจกเนาะโอเค ปึ๊บ นี่ฮะเดินมาทาง forest ก็ได้เนาะเนี่ยทาง forest เดินมาตรงนี้ครับแล้วก็อ้อมมาก็ได้ประมาณนี้เนาะก็ลองเดินมาดูนะครับเดี๋ยวบางคนเขางงอีกว่าพี่สอนเร็วเกิน นะครับ forest ไอทางเมื่อกี้เลยเดินมาครับมันอยู่ตรงขอบนี้แหละมันไม่ได้อยู่ไกลเกินนะครับ โอเคงั้นก็ไปที่ต่อไปก็คือ swamp ใช่ไหมพาพี่ swamp เอาที่ใกล้ๆนะใกล้ๆใกล้ๆเดี๋ยว swamp ก่อนแล้วกัน ที่ไปที่ swamp นะฮะก็ buff ก่อน ปึ๊บ มัน buff นานเหมือนกันนะเนี่ย ผม cancel animation ไป โอเค ปึ๊บ swamp ที่อยู่ตรงนี้ฮะนี่ฮะ swamp ถึงแล้วนี่ฮะ swamp ทางนี้เลย หรือว่าจะเข้าทางข้างหลังก็ได้นะครับ นี่เนาะตรงนี้ก็เป็น swamp เหมือนกันมันจะขึ้นในตรงทางไอ้กบอะ เนี่ยในขึ้นทางกบเนาะคือเข้าได้เหมือนกันนะครับ โอเค เราก็ หาทางขึ้นนะครับมันจะมีไม้เนาะ ก็ขึ้นมาครับจริงๆเราต้องไปฝั่งนู้นเนาะ เนี่ยมันก็มีบ้านเนาะแล้วก็เรามาเราก็จะขึ้นต้นไม้ตรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะจะมีบ้านเนาะเป็นบ้านไม้หลังหนึ่ง นี่ฮะเราก็สามารถเปิดกระจกได้เลยโอเค จบไปแล้วฮะ2ที่ก็มีอีลิกเนาะกับ swamp นะครับ swamp อีลิก swamp ต่อไปเป็น ที่ใกล้ที่สุดก็คือ เขาเรียกภูเขาหิมะนะครับ ภูเขาหิมะเดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดเลยบางคนเขาบอกว่าพี่เร่งคลิปเกินไปมัน ก็เดินตามมาเลยมันแบบดูไม่รู้เรื่องโอเคงั้นก็เดินตรงมาเลยฮะ แต่ผมไม่เร่งคลิปแล้วรอบนี้ผมเร่ง speed เล่น speed ตัวละคร แต่ไม่ได้เร่งคลิป ก็เดินตามมาเนาะ แล้วก็บิวนี้ใครอยากได้บิว แบบวีตี้กระโดดวิ่งเร็วนะ กระโดดได้หลายต่ออะไรอย่างนี้เดี๋ยวแจกเนาะท้ายคลิป <laughs> ไปกอดูท้ายคลิปเอา โอเคนะฮะแล้วก็กระโดดขึ้นมาแล้วเจอคนครับไม่ต้องสนใจครับให้เรา กระโดดขึ้นไปฮะตามกำแพง โอเค นี่ฮะถ้าเราขึ้นมาแต่จริงๆมันยังมีทางที่มันยุ่งยากอยู่นะเช่นไอ้ไม้อะแต่มันน่าจะเป็น green นะ เป็น dark green ตรงนั้น dark green จะขึ้นยาก โอเค ขึ้นปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคมันจะมีกองเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ นี่เนาะ ก็ให้เรามาคุยนี่ฮะ Use Mirror ก็คือกระจกข้างบนนั่นเองนะครับอันนี้คือภูเขาหิมะ เดี๋ยว ไอ้นี่ร่วง ไอ้ภูเขาไฟตกมันตกที่ไหนวะโอ้ข้างหน้าทะเลทรายพอดีฮะโอเคงั้นต่อไปเรามี3ที่ใช่ไหมต่อไปเป็น Desert ละกันนะครับก็1 2 3เนาะต่อไปเป็น Desert นะครับ Big Bay เดี๋ยวค่อยสุดท้ายเลยว่า Big Bay นี่ ง่ายนะแต่อาจจะแบบ เดี๋ยวค่อยสุดท้ายเลยฮะ Big Bay Big Bay นี่ใกล้ๆนะฮะ นี่มีมอนแม่บอสมันอยู่แถวนี้เนาะมันร่วงลงมา โอเคไป Desert ฮะ เดี๋ยว Big Bay นี่เดี๋ยวพาไป Big Bay อยู่ทางนี้ครับ เดี๋ยวพาไป Desert ละกันเพราะว่า Desert เพราะว่ามันเป็น quest ต่อไปจากที่เราเข้ามาเล่นเนาะมันจะบอกให้เราไปมุ่งหน้าไปทาง Desert แต่มันก็จะไม่ให้ quest เรา มันก็จะแบบให้เรามุ่งหน้าไปทาง Desert นะ ก็ เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีทางขึ้นนะ อาจจะซ่อนอยู่บางทีอะ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยจะมีทางขึ้นอยู่ ปึ๊บ นี่ฮะตรงนี้เนาะ Desert แล้วก็กด เข้ามา ระวังด้วยทางขึ้นมันจะแบบ มันล้อตามซอกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยถึงแล้วฮะ Desert ก็ให้เรามาที่นี่ฮะ inn หรือว่าร้านเหล้า หรือว่าเขาเรียกว่าห้องพักเนาะ inn นี่ฮะให้เราเปิดเราก็จะได้โอเค ตอนนี้ก็4ที่แล้วใช่ไหมก็จะมีแป๊บหนึ่งนะ มี Desert มี Swamp มี Elite Bar นะครับ1 2 3โอเคต่อไปเป็น Big Bay นะครับเป็น5เนาะ Big Bay เดี๋ยวเราพาไปดูกันก็คือทางเมื่อกี้เลยข้างๆ Swamp วันนี้คลิปอาจจะนานหน่อยนะ ก็ แล้วก็มี6ด้วย คือ Coast City ที่เราพาไปเมื่อกี้เนาะหากระจก ปึ๊บปึ๊บ โอเค ปึ๊บ นี่ฮะ เราจะมาตรง เอ้ย ตรงนี้เป็นสวรรค์หน้า พูดผิด เนี่ยให้เรามาสวรรค์หน้าก็ได้เนาะ เนี่ย เมื่อเรามาก็สวรรค์หน้าเลยตรงนี้ เนี่ย ขึ้นมา ตอนแรกทางมันจะปิดมั้ง เราก็เปิดเนาะ จะเป็น cutscene ให้เข้ามาก็เปิดกระจกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสวรรค์หน้า นี่ฮะ สวรรค์หน้า ข้างๆ swamp เนาะ ก็จะมี desert มี savanna มี swamp แล้วก็เดี๋ยว Big Bay เนี่ยเราจะพาไป แล้วก็อีกบาร์เนาะ โอเค Big Bay Big Bay เราจะพาไปกันก่อนเลยนะครับ Big Bay อยู่ทางนี้เลย ทางที่ไป Coast City นั่นเองนะครับ เกาะท้องฟ้าหรือเกาะเมฆนั่นเอง ก็ให้เราไป บัฟก่อน ปึ๊บ ให้เราเดินเลาะมาเนาะ รอบนี้เราจะเดินมาฝั่งนี้เนาะ ฝั่งซ้าย ปกติเราจะเดินฝั่งขวา เพราะเราจะไปเกาะท้องฟ้าเนาะ แต่รอบนี้ไม่ต้องฮะ เพราะว่า เราสามารถไปเปิดได้เลย ปกติเพราะว่าเรามีกระจกแล้วเราก็ไม่ต้องเดินทางนั้นเนาะ เพราะว่าเราวาร์ปได้อะ โอเค โอเคครับ นี่ฮะเราเจอกระต๊อบเล็กๆเนาะ ก็เปิดได้เลยครับตรงนี้ โอเค ก็จะ หมดแล้ว ที่ก็จะมี1 1 2 3 4 5 โอเค หมดแล้วฮะ 5 ที่ 6 ด้วยนะ เกาะท้องฟ้า ต่อไปจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ภูเขาไฟนะฮะ ภูเขาไฟไปที่ desert นะครับ เดี๋ยวผมจะทางลัดเลย เพราะว่าเราพาไป desert แล้ว desert นะครับ ให้เรามา ทางลัดเลย ก็ desert มันจะอยู่ข้างล่างนะ ภูเขาไฟเนี่ย จริงๆแล้วเราสามารถ กดไอ้นี่ได้เนาะ ผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็ลืมทางกันนะจริงๆนะ บางตัวปกติผมก็วาร์ปเลยนะครับ เนี่ยให้มาข้างหลังเนาะ ข้างหลังไอ้ทางนี้นะครับ นี่ฮะ เราก็จะมาภูเขาไฟละ งงนะครับ แมปมันมืดนะฮะ ก็ให้เรามาข้างหลังนั่นแหละ ข้างหลังกระโดดลงมาจะมีทางข้างหลังอะ ตรงมาครับ ประมาณนี้ ก็ดูจากลายเดินเอาเนาะ ก็คืออันนี้ก็ไม่ได้หายากหรือหาง่ายนะครับ มันแค่อยู่ข้างหลังตรงเกาะทรายนั่นเอง ก็ มาลองดูกันนะครับ โอเค เกาะภูเขาไฟ แล้วก็ มาเปิดตรงนี้ฮะ ปึ๊บ นี่ฮะกระจก ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ จะได้ 1 2 3 4 5 6 7 7 ที่นะฮะ ต่อไปเป็น 8 ที่นะครับ ภูเขา หิมะก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้มา 8 ที่แล้ว ต่อไปเป็นเมืองที่ถูกลืมนะครับผม ก็หมู่บ้านที่ถูกลืม โอเค เราจะไปที่หมู่บ้านที่ถูกลืมกันนะครับ ก็ให้เราเดินมาเมืองแรกเลย ก็ให้เราไปที่ หลุมต้นไม้นะฮะ ก็ให้เรามาทางนี้เนาะ อยู่ใกล้ๆกันนะเมือง จะมีหลุมต้นไม้เป็นเอฟเฟกต์ นี่ฮะ อยู่ข้างบนเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะต้นไม้เอฟเฟกต์แล้วก็กดลงไปเลย เมื่อเราลงมานะครับก็ข้างในมันอันตรายระวังมืดด้วยนั่นเอง ก็ ชิดขวาไว้นะให้เดินตามนี้เลยแล้วก็เดินตรงนะครับ เดินตรง ปึ๊บ นี่ฮะเราจะเจอไอตัวพวกกี้กี้ ไม่ต้องมายุ่งมันนะ เพราะว่ามันวิ่งตามเราไม่ทันอยู่แล้ว เราวิ่งเร็วนะครับ นี่ฮะตรงนี้เราก็อย่าวังอย่าตกน้ำนะตกน้ำเราเริ่มใหม่นะครับ ผมก็พาเดินแบบ ไอ้นี่เนาะมืดๆเพราะว่าบางทีแมปก็ไม่ลงผมก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันว่าคนดู ผมไม่ได้เปิดนะแล้วก็อย่าลืมเปิดตรงนี้ด้วยนะครับกดไปที่ setting แล้วกด screen color นะฮะแล้วก็กด on ปั๊บนี่ บางคนบอกพี่ทำไม จอพี่เกมพี่มันสว่างจังอะก็ปรับ screen color ได้นะ โอเคก็ให้เราเดินตามมาตามแผ่นไม้เลย นี่ฮะหมู่บ้านที่ถูกลืม The Forget Village นี่ฮะให้เรามาที่ตรงนี้เนาะ นี่ use mirror ได้เลย นะครับก็จะได้ตรงนี้มาตรงนี้ก็คือหมดแล้วนะทุกอย่างต่อไปที่ Sweet Berry Sweet Berry ก็ ที่เดิมเลยนะครับแต่ Sweet Berry อาจจะมีเงื่อนไขหน่อยที่เราจะขึ้นไปนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจไปลองดูคลิปเก่าๆได้เนาะมันจะมีเงื่อนไขของมันอยู่อะเหมือนเราจะต้องทำ ตะเกียงให้เสร็จก่อนหรือเปล่าหรืออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ลองไปงมๆกันดู อันนี้ลืมไปแล้วเพราะว่าไม่ได้มาเล่นนานแล้วเพราะว่าเกมมันใกล้อัปเดตแล้วผมว่า ก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Discord ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรก็พยายามอัปเดตแหละเพราะว่าแอดมินมีคนเดียวนะโอเคก็ชิดขวาไว้นะครับชิดขวาไว้เนาะชิดขวาไว้เลยนี่ฮะจะมีบันไดเนาะปกติถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะจะไม่มีบันไดตรงนี้ เนาะแต่เราสามารถใช้กระโดดหลายต่อขึ้นไปได้นะถ้าไม่มีบันไดก็ สามารถใช้กระโดดหลายต่อขึ้นไปแทนได้นะครับ โอเคก็ให้เราเดินมาทางนี้เลย Sweet Bomberry ก็อาจจะน่ากลัวเนาะ Sweet Bomberry เนี่ย แต่เราเลี่ยนสายพวกนี้เรากระโดดชิวๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะสายพวกนี้คือมันกระโดดสูงนะ ปึ๊บขึ้นเลยเห็นไหม ก็ easy ครับแล้วก็กด dash เอาโอ้ยโอ้ยเชี่ยเอ้ย มาตอกผมนี่ฮะตรงนี้เราก็จะมาเปิดได้นะครับ โอเคประมาณนี้ โดมขอค่านี่ก่อน ตาย นี่ประมาณนี้ก็มาเปิดตรงนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรโอเคต่อไปก็จะเป็น เดี๋ยวนึง ผมติดสถานะ รอแป๊บหนึ่ง รอมันนี่ก่อนโอเคต่อไปสวิตคาสตาบอมมาแล้วต่อไปเป็น Commander Pass โอ้โห Commander Pass นี่ ก็ ที่เดิมเลยโอเคงั้นก็พาไปที่เดิมฮะ Commander Pass ก็จะยากหน่อยเนาะคนดูเพราะว่าเราต้องเล่นปลากัวนะครับ บอกเลย ก็ที่เดิมที่เดิมนี่ บอกเลยว่าไอ้หลุมนี้แม่งเสียเวลาเกือบทั้งวันนะก่อนจะทำอะไรเสร็จผมบอกเลย โอเคหลุมเดิม let's go โอเคนะเมื่อมาหลุมเดิมนะครับให้เรา ไปที่เดิมนั่นแหละไม่มีที่ไหนแล้ว นะครับไปชิดขวาไว้นะชิดขวาไว้ฮะชิดขวาชิดขวา ขวามือไว้เรื่อยๆฮะนี่เราจะเห็นแผ่นไม้เนาะให้เรา เดินมาตรงนี้เนาะเข้าไปข้างในแผ่นไม้แล้วก็จะเดินเข้าไปนี่ฮะ Commander Pass ขึ้นแล้วฮะแต่จริงๆเราต้องเล่นปลากัวเนาะ แต่เรามีกระโดดย้ำๆก็สบายฮะ นี่ฮะอุ้ย นี่ฮะเราก็จะขึ้นไปข้างบนถ้าขึ้นไปข้างบนได้ก็จบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมมองไม่เห็นวะ เดี๋ยวมองไม่เห็นผมมองไม่เห็นอะไรเลย โอเคเมื่อเราขึ้นมาข้างบนนะครับเหมือนเล่นปลากัวเสร็จอะไรเสร็จเราก็จะเห็นรูตรงนี้นี่มันจะมีรูนะเราก็สามารถกระโดดลงไปเลย ปึ๊บโอเคเมื่อกระโดดลงมาเสร็จนะครับเราจะเห็นนี่เลย นะแล้วก็ use mirror ได้นะครับ ก็จะเป็นประตู คือเราจะเปิดประตูไม่ได้เราต้องไปเก็บเห็ดนะครับก็ ไปดูคลิปที่วิธีการตีบอสเห็ดได้นะครับก็จะสอนวิธีการเก็บเห็ดในหลายที่เนาะโอเค Commander Pass เรียบร้อยนะ Coast City เรียบร้อยต่อไปที่หอดูดาวนะครับผมหอดูดาวก็ ไปที่เมืองแรกนะครับแล้วก็ ไปตรง Forest นะครับโอเค ก็แล้วขับไปผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันอยู่ไหนผมก็ลืมแล้วว่าหอดูดาวแต่ มันมีคลิปที่ผมสอนละเอียดมากนะที่พาไปหอดูดาว เดี๋ยวผมขอขับไปดูก่อนนะผมก็ลืมทางแล้วจริงๆอันนี้จริงๆเลยไม่ติงนัง โอเคแต่ทุกที่ก็อันนี้น่าไปหอดูดาวเพราะว่าหอดูดาวนี่แพทหน้าที่อัปเดตมาไอเป็นปืนอะไรพวกเนี้ยอยู่ที่หอดูดาวหมดนะครับก็อย่าลืมไปทำด้วย โอเคเราก็เลี้ยวมาตรงนี้เลยยาวๆนะครับ ตรงเกาะหมีเนี่ยคือเรา ใครที่ยังไม่มีปืนมาสามารถ drop เกาะหมีได้นะครับให้เราตรงยาวเนาะ ตรงนี้ยาวยาวๆเลยอะผมก็ลืมแล้วนะเฮ้ยฉลาม God damn it จะมีหอดูดาวนะครับ หาก่อนผมกำลังเพ่งอยู่ อยู่ไหนวะ หอดูดาว อันนั้นปะ โอ้ยมันเข้าหมอกแล้วอ่ะ อันนี้ป่ะหอดูดาว อันนี้ใช่ไหมโอเคใช่ฮะหอดูดาวอยู่นี่เนาะ มีเอกรูทก็ มาตามนี้แหละประมาณนี้ โอเค ก็ขึ้นมาข้างบนฮะ แล้วก็กดเปิดตรงนี้ได้เลยนะฮะ โอเค use mirror เรียบร้อย ก็จะมีหอดูดาวเกาะท้องฟ้าเรียบร้อยนะ แล้วก็เป็น Dark Green นะ Dark Green กับ Chaos Hideout โอเค ต่อไปเราไป Dark Green กันก่อนเลย Dark Green นี่คือเราต้องเสกเรือตรงนี้เนาะ เสกเรือตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ขับไป Dark Green เนาะ Dark Green จะอยู่ตรงข้างหลังเกาะไข่นะครับ อันนี้คือเกาะไข่เนาะ เนี่ย The Egg Root เกาะไข่ สามารถมาฟาร์มนู่นนี่นั่นได้นะ ผมว่าเกาะไข่นี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดี ก็เดินอ้อมมาเราจะเห็นเรือนะครับ เดินเรือมาตรงนี้เราจะเห็นเรือ เราเห็นกระดงเรือตรงนี้นะครับ ให้เราตรงไปข้างหน้าเลยฮะ เราไม่ต้องตามนะ ให้เราตรงไปข้างหน้าเลยนะครับ มันจะมี backdoor อยู่วะ นี่ฮะเนี่ย backdoor นะครับ ปราสาทนี้คือ backdoor เราตรงไปข้างหน้านะ มันจะมีนี่ฮะนี่ฮะเลี้ยวไปนิดนึง เราเจอฮะ นี่ฮะ Dark Green Dark Green เป็นเข้ากิลของอะไรนะ ดีเจนนะ ดีเจน ดีเจียน นี่ฮะ มันก็จะเล่นยากหน่อยเพราะว่า parkour ไม้มันยากนะ เพราะว่าไม้มันเล็ก เราก็เล่น parkour ไม้ไปครับ มีเนี่ยเราก็เล่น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 ไป ก็ขึ้นมานะครับ แต่ระวังด้วยเนาะ โอเค ก็ให้เราเข้ามาตรง Dark Green แล้วก็กดที่ mirror ได้เลยนะครับ ก็เราก็จะได้กระจกเป็น Dark Green มา ต่อไปเป็น Chaos Hideout Chaos Hideout ให้เราไปที่ภูเขาไฟนะครับ ที่เราเปิดกันเมื่อกี้ โอเค เมื่อเรามานะครับ ก็ให้หากระโดดหรือเสกสัตว์เลี้ยงก็ได้เนาะ โอเค ก็ไปที่เวโลนะครับ Chaos Hideout ถึงจะเข้าได้เราต้องไปทำ quest guild ก่อนเนาะ อึ๊บ โอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ ต้องไปทำ quest guild ก่อนนะ ปึ๊บ นี่ฮะ มันก็อยู่ข้างล่าง ปึ๊บ นี่ฮะ ตรงเนี้ย ถ้าผู้เล่นยังไม่ทำ quest guild จะเป็นผู้ชายนั่งยืนพิงอยู่นะครับ ก็ให้เราไปหาพวกดาบพวกอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็อย่าลืมไปดูคลิปที่วิธีการเข้า guild Chaos Hideout นะครับ โอเค หลังจากที่เราเข้าแล้วเราก็สามารถเปิดประตูได้เนาะ เปิดสิ โอเค นะครับ แล้วก็ที่วาร์ปที่อยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ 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 นี่ฮะ เราก็กด Use Mirror ได้เลยนะครับ แล้วก็จะได้แล้ว 15 ที่ คลิปนี้อาจจะนานไปหน่อย โอเค 15 ที่ที่ใครยังไม่มีก็ไปเปิดไว้นะครับ เวลาเดินทางอะไรจะได้สะดวกสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่กำลังหาพี่วาร์ปแต่ละที่มันอยู่ที่ไหนบ้างไม่รวมอีเวนต์ ก็มีประมาณนี้ 15 ที่ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพราะพยายามหาไอเดียและคอนเทนต์ มาลงคลิปนะครับ ก็ลืม แจกบิวกันก่อนนะฮะ นี่ฮะบิวประมาณนี้เนาะที่เราเอาไว้วิ่งนะฮะเปิดกระจก ก็ status จริงๆใช้เทคอิงกับจริงๆตัววิ่งเร็วก็ได้นะ2ตัวนี้ แต่ผมใส่เอาไว้เพื่อป้องกันเนาะเวลาโดนมันตีจริงๆก็เราก็ไม่ได้ใช้บิวนี้หลักอยู่แล้ว แค่เอาไว้วิ่งเปิดแบบในคลิปนี้แค่นั้นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์ให้ผมเยอะๆด้วยนะ แล้วก็ถ้าผมไลค์ก็ใครเข้ามาก็สามารถเข้ามาคุยกันได้นะครับ โอเคมีอะไรก็มาแชร์กัน โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ ไป let's go.
บ๊ายบาย